สวัสดีครับผมมารุซามะครับวันนี้อยู่กับปืน FR-F2 Sweetie นะผู้ชมโหปืนนี้นี่เป็นยังไงครับผู้ชมครับส่องไปถึงดวงจันทร์กันเลยทีเดียวผู้ชมครับปืนนี้ปกติไม่มีใครเล่นนะปืนนี้ก็ damage อยู่ที่ เก้าสิบห้าเนี่ยครับผู้ชมพอดีมารุซามะสุ่มได้มานะก็บอกเลยว่าเล่นยากจริงครับสำหรับปืนนี้นะครับ กว่าจะโฟกัสโฟกัสได้นี่ยากยากนะผู้ชมโอ้โหยิงเนี่ยค่อนข้างยากนะครับเรียกได้ว่าเลยเป็นปืนที่ sniper ที่ไม่ค่อยมีใครเล่นปืนซุ่มยิงนะครับมันเล่นยากตรงกล้องมันซูมลึกไปนั่นเองครับคุณผู้ชมเนาะไปไปลุยกันเลยดีกว่านะครับกับปืน FR-F2 Sweetie นะครับไม่โดนเฮ้ยมีทหารไทยทหารไทยมาได้ไง
Enemy contact.
โอ้โหมันสมาโปเตโต้อีกแล้ว
Enemy contact.
โอ้มารุสมาเองก็ไม่ใช่มือสไนนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับว่าเป็นมือสนงสไนใครไม่รู้ไปลือว่ามารุสมะเป็นมือสไนนะครับเข้าใจผิดแล้วนะครับผู้ชมมารุสมะไม่ใช่มือสไนแต่อย่างใดนะครับไม่ได้ยิงแม่นด้วยผมบอกเลยหุยไม่ตายได้อย่างไร damage เก้าสิบห้าเลยนะโอ้ยตายตายตายซะเองนะครับคุณผู้ชมครับไปลุยลุยกันดีกว่าอุ้ยอุ้ยโอ้โหจะได้ยิงไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย <laughs> ออกก่อนต้องเล่นเล่นตรงกองฟางกับรถถังน่าจะดีครับหามุมก่อนครับกล้องมันเล่นระยะไกลมากอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายดับแดดิ้นแก้แค้นได้โอ้ยเฮ้ยโดนสไนยิงโอ้โหตามมารุสมะโดนครับดับแดดิ้นเปลี่ยนแม็กเฮ้ยเอ้าโดนซ้ายยิงต่อ
Contact.
เฮ้ยตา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 ยไล่หน่อยเร็ว
Enemy down.
เออดีมากช่วยมารุสมะได้เยอะเลย อืมหัวแตกดับแดดินไม่โดนนะครับโอ้โหเขาเล็งรอเลยนะเนี่ยแหมเป็นไรกล้องที่เล่นเท่าไหร่เล่นๆเลยแล้วเป็นอะไรที่แบบเองไม่ค่อยชอบจริงๆนะเสียดายมากเลยเสียดายตรงกล้องอะถ้ากล้องมันเป็นพวกกล้องอื่นนะ
We are under attack.
เล่นง่ายกว่านี้เยอะเปลี่ยนเลยอย่างนี้
Enemy contact.
ตายดับแดดิ้นแฟสซูมอืม headshot เฮ้ยไม่โดนไม่ตายไม่ตายหูตรงบ้านนะ
Good job.
ไม่ตายแกแล้วมันสมาร์ทโปเตโต้อีกแล้ว <laughs> เปลี่ยนแม็กมันจะเดินมาดันไหมเนี่ยพี่มันสมาร์ทว่ามันเดินมาดันแน่เลย
Take cover. Contact.
อ่าจะซุ่มก็ซุ่มไปอ่ะ
Contact. Out. Cover me, I'm reloading.
Grenade!
อืม headshot ดับแดดิน โดน fast zoom เปลี่ยนแม็ก อุ้ย เกือบละดีนะศัตรูยังไม่เท่าไหร่หรือเปล่า โอ้โหโปเตโต้อีก ตาย fast zoom ครับ ดักรอเลยศัตรูเข้าบ้านแน่
Go down. Under attack.
อืม fast zoom ขอบคุณ อืม แลกกันไป specialist
Contact. Enemy contact. Cover me, I'm reloading.
โดนอัดรัวๆครับ
Enemy strike.
ตูอัดอีกแล้วเหรอ
Excellent.
อืม fast zoom เฮ้ย ไม่มีใครเฝ้าแล้ว เฮ้ย ไม่ตาย โอ้โหศัตรูมันอึดเหรอทำไมมันว่ายิงไม่ค่อยตายหรือมันว่ายิงไม่แม่นครับคุณผู้ชมครับช่วยตอบมารุสบะหน่อยเร็ว
Enemy down.
แม่วันนี้มันตัวเองก็ฆ่าหมด สิบสาม ตายหกนะครับ ก็ ฆ่าไปนิดเดียวนะครับ เนื่องจากยิงไม่แม่นนะคุณผู้ชมครับ ก็หมายความว่ามันเล่นยากนะคุณผู้ชมครับ ก็ว่าก็ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปผมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ